เคยครับ
เคยค่ะ
เคยค่ะ เคยแอบชอบอยู่นาน ชื่อน้ำฝนค่ะ
ชื่อเหนือครับ
ชื่อแยมค่ะ ชอบนะ เราอ่ะชอบตอนตัวเองมีความรักมากเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นแบบเราชอบส่องกระจกมากเลยแบบยิ้มตลอดเวลา อืม
โลกทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลยแบบทุกอย่าง perfect มาก มีความสุขเขาทำอะไรนิดนึงก็รู้สึก happy มีคนที่อยู่ข้างๆ มีคนคอย support
ความรักเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะสำหรับเหนือ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวก็เหนือไม่เคยมีแฟนไงเหนือจะไปรู้ได้ยังไงว่าความรักมันเป็นอะไรยังไง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ
กูถามมึงจริงมึงชอบน้ำปะวะ
มาไกลถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดสิ
เย็นนี้เจอกันนะคะ
ต่อจากเนี้ยน้ำอาจจะไม่ได้เจอพี่เขาตลอดชีวิตนะเว้ย จะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ความพิเศษคือตัวหนังเรื่องนี้มันเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องน้ำเนี่ยก็คือไม่ได้สวยแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ได้สวยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแอบชอบรุ่นพี่ที่เขาค่อนข้างที่จะหล่อแล้วก็ฮอตในโรงเรียนซึ่งมันตรงกับเราดีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทัดใจเรา
ดูหนังเรื่องนี้มันเหมือนทำให้ย้อนนึกถึงตัวเอง แอบชอบเขาสามปีเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำมันทำให้เรารู้สึกแบบเราเก็บไปคิดทั้งวันเลยถึงแม้ว่าเขาจะแบบอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรืออาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาคุยกับเรา
ช่วงวัยมัธยมอะค่ะ เราจะแบบว่าสนุกกับทุกอย่างใช่ไหม เราจะมีพี่ชนเป็นของตัวเอง มีน้องน้ำเป็นของตัวเองอะไรแบบเนี้ยเราว่าแบบว่ามันสื่อถึงชีวิตมัธยมได้ดีมากๆเลย ก็คือหนังเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กมัธยมต้นคนหนึ่งที่ไปแอบชอบรุ่นพี่มปลาย
ก็คือน้องน้ำรูปร่างหน้าตาน้องน้ำตอนที่อยู่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายใช่ไหมทีนี้ก็ไปแอบชอบรุ่นพี่ที่ชื่อว่าพี่โชนซึ่งหน้าตาเนี่ยหล่อมากขนาดเหนือเองก็ยังแบบกรี๊ดเลย
แอบเพ้อแอบชอบแอบตาม แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ
แล้วทีเนี้ยแบบเด็กผู้หญิงคนเนี้ยก็แบบว่าพยายามทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพื่อพี่คนนั้นอืมแบบทำทุกอย่างเลยเรียนให้เก่งไปทำนู่นทำนี่ ทำตัวเองให้สวยขึ้น
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันนะคะ
เรารู้สึกว่าถ้าเราอยากทำอะไรก็ทำมันไปเลยถึงแม้ว่าเราจะกลัวแค่ไหน แต่ว่ามันก็พูดง่ายแต่ว่าทำยากแต่ว่าเอาจริงๆก็ ชีวิตก็มีแค่ครั้งเดียวอยากบอกว่าถ้าเราจะชอบใครก็ไม่ได้ผิด เราแค่บอกเขาไป ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ เราก็ได้ทำแล้วเราก็ได้บอกความรู้สึกของตัวเองออกไป
มันทำให้แบบเราอ่ะอยากดูแลตัวเองมากขึ้นนะเพราะว่าแบบว่าใครๆก็อยากสวยใช่ปะแบบต่อหน้าคนที่ชอบอ่ะ อืมเราว่าแบบมันเป็นแรงผลักดันให้แบบคนหลายๆคนเลยค่ะ
การรักใครสักคนแล้วเรารู้สึกว่า เรารักเขาเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาแล้วเราก็อยากจะแบบทำให้เขานั้นหันมามองเราเพราะว่าน้องน้ำเนี่ยที่พัฒนาตัวเองก็เพราะว่าอะไรก็คือเพราะว่ากลัวพี่ชนเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราให้เห็นว่าเอ้ย ความรักอ่ะมันก็ต้องใช้ความพยายามอะไรเงี้ยอืมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยมันมันให้อะไรหลายๆอย่างมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างแล้วก็มันตรงกับเรื่องราวในชีวิตของเหนือด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อาจเคย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือกเธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็น เธอ